สวัสดีครับทุกคนพบกับโจ้สองศรีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ พามารีวิวการตัดผมของโจ้สองศรีดูสภาพทรงผมไม่เป็นทรงแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเพชรนะครับ Beauty Salon นะครับ นี่ครับร้านเพชร Beauty Salon นี่ครับ มาถึงก็แอคอาร์ตหน่อยนะครับ ให้ดูทรงผมก่อนตัดนะ ที่ร้านเขาก็มีหลายทรงให้เลือกนะครับ วันนี้ผมเลือกเป็น two block 70-30 นะครับนี่ถ้าไม่ตัดก็ดูไม่ได้เลยนะ ดูสภาพ โอ้โหอย่างกับมหาโจรนะครับ ยาวมาหลายวันแล้วครับ ว่าจะตัดหลายวันแล้ว วันนี้ก็ว่างก็เลยจัดสักหน่อยนี่ครับ นี่ วันนี้มาถึงเร็วก่อนกำหนดพี่ เจ้าของร้านก็จับสระผมก่อนเลยครับนี่ครับสระรอบแรกก็นี่แอคอาร์ตนี่ครับ จะบอกว่าพี่ช่างเขามือเบามากนะครับเกาซะ คันๆอยู่หายคันไปเลย และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับแชมพูที่เขานำมาใช้เนี่ยหอมมากนะครับทุกคนหอมมากเขาบอกว่าตัวนี้ใช้แล้วดีใครที่ผมร่วงผมบางเนี่ยเหมาะมากนะครับผมก็เลยซื้อมา1ตัวนี่ครับ ซื้อมา1กระปุกมาลองใช้ดู หลังจากที่เราสระผมเสร็จนะครับนี่ครับพันหัวออกมาข้างนอกเลยนี่เตรียมไดร์นะครับนี่ครับเตรียมมาไดร์ข้างนอก นี่ครับ รอพี่ ช่างมาไดร์ผมให้ก็แอคอาร์ตนะครับแอคอาร์ตอีกแล้วนะครับแอคอาร์ตอีกแล้วนะผมยาวมากผมยาวมากก็เลยต้องจัดหน่อยครับ มาครับทุกคนเริ่มไดร์แล้วนี่ครับ เริ่มยังไม่ได้ตัดนะอันนี้แค่สระผมนะแค่สระผมนี่ก็กินเวลาไป ครึ่งชั่วโมงแล้วโอ้โห กว่าจะได้ตัดก็คุณเอ้ย นะครับ นี่ครับไดร์ไป ก่อนที่เขาจะไดร์เขาก็มีอุปกรณ์กันที่แบบผมมันจะมาปิดตาปิดตาแล้วด้วยนะนี่ครับก็ต้องมาเอามาปิดนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวมันเข้าตาเราเนาะโดนตาเราอ๋อลืมบอกไปนะครับที่ร้านเขาจะมีเป็น coffee ด้วยนะ coffee ของทางร้านเพชร Beauty Salon นะครับเราก็เลยสั่ง อเมริกาโน่ส้มมาลอง test ดู1ดอกนะครับนี่ครับจากง่วงๆ ตาใสอย่างกับตาตั๊กแตนใสเจ้านะครับไม่มีง่วงเลยนะครับรสชาติก็ ตัดผมไปด้วยกินไปด้วยประมาณนั้นนี่ครับดื่มปึ๊บและแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องตัดผมนะครับนี่ครับ two block 70-30นะครับ เนี่ยพี่ช่างเขาก็พยายามพูดคุยกับเรานะว่าตัวลูกค้าหรือว่าตัวเราเนี่ยเคยตัดแบบซาลอนมาก่อนไหมผมบอกไม่เลยครับ barber อย่างเดียวครับ barber ปกติ barber อย่างเดียวพี่ก็ เป็นกันเองมากนะครับพี่คนนี้คืออาจารย์ พีหรือเปล่าอาจารย์พีพีนะครับอาจารย์พีพีเขาชวนคุยนะครับ ถ้าชื่อจำไม่ได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับหลังจากตัดข้างบนไปแล้วก็มาตัดด้านข้างกับด้านหลังนะครับนี่ครับ ออกสไตล์เกาหลีเกาหลีนะครับนี่โจ้สองศรีเป็นเกาหลีนะครับตัดเสร็จแล้วไม่พอนะจับสระผมอีกรอบหนึ่งนี่ครับนี่จับสระผมอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูการเซตกัน หลังจากที่เราตัดผมเสร็จนะครับ พี่เขามาสอนวิธีเซตนะครับ นี่ครับ สอนนี่เขาบอกว่าให้เป่าลมร้อนลงนะครับ เป่าลงแล้วจากนั้นก็มาขยำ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 อยู่นะขยำให้มันมี volume นี่ครับ ต้องเป่าลงนะ อย่าเป่าเสยขึ้น นี่ขยำให้มันมี volume นี่ครับชวนคุยไป คุยกันถูกคอนะ ช่างก็เลี้ยงหมาเราก็เลี้ยงหมา โอ้โห ถูกคอกันเลย นี่ครับ พอคุยถูกคอก็ยาวเลยนะครับ กว่าผมจะแห้งก็เรื่องหมาอย่างเดียวเลยนี่ครับนี่ <laughs> คุยเสร็จก็นี่ครับเขาบอกว่าพอเราเป่าด้านบนเสร็จนะครับ เราพยายามมาแสกด้านหน้านะครับ ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองเปลี่ยนทรงผมลองเปลี่ยนอะไรดูนะครับเขาบอกว่า มีทรงผมที่ดีก็เปรียบเสมือนเราใส่มงกุฎนะครับ มันจะทำให้หน้าตาเราดูเด็กดูหล่อขึ้นอีกนี่นะครับ หลังจากที่เป่าเสร็จนะครับ เราก็มาทำจัดทรงผมนะครับ มาเลือกแสกด้านหน้านะครับ เราก็แสกเป็น 30 กับ 70 นะครับนี่ครับ แสกออกไป แสกออกไป นี่ครับ แสกออกไป นี่เป็นไง พอได้ทรงด้านหน้าเสร็จปุ๊บ จัดใส่แว็กเซ็ตผมขึ้นนี่ครับ จากนั้นก็เริ่มแอคอาร์ตอีกแล้วนะครับ นี่ครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บ นี่ครับ จัดแว็กนะครับ แว็กนี่ครับ แว็กพี่เขาบอกว่าใช้จนหมดแล้วเนี่ย เนี่ยเป็นคนสุดท้ายของการใช้กระปุกนี้นะครับ นี่ครับ นี่เขาก็ไม่ให้ดูว่าเดี๋ยวเราจะเปิดกระปุกใหม่นะถ้าจะซื้อที่ร้านก็มีขายนะครับ ตัวนี้ดีมากนะ เหนียวเขาบอกว่าเซ็ตทีนะเที่ยงคืนยังไม่ลงนะเซ็ตตั้งแต่เช้าเลยตั้งอยู่นั่นแหละนี่ครับ มาถึงผมก็จัดทรงขึ้นมาแสกขึ้นมานี่แสกขึ้นมานี่ครับแสกขึ้นมาเท่ครับครับเสยนะครับพี่เขาบอกว่าการแสกแบบนี้มันจะทำให้หน้าเราเล็กนี่ครับนี่ครับแล้วก็ทำให้มันตกลงมานิดนึงนะด้านซ้าย 30นี่ก็ต้องทำให้มันตั้งนิดนึงนะประมาณนี้ จากนั้นด้านหลังก็ขยำขยำขยำขึ้นมาขยำให้มันมี volume ขึ้นมานี่ครับมันก็จะหล่อเท่แบบนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนี่ครับ นี่ซูมเข้าไปเท่ไหมล่ะนี่นะยังไม่เสร็จ ไม่รู้ว่าจะไปเซตเองจะเซตได้หรือเปล่า อันนี้ถ่ายคลิปตอนที่พี่เขาเซตให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะเซตให้ดูท้ายคลิปนะทุกคนเรามาดูกันว่า ผมจะเซตเหมือนพี่เขาไหมนี่ครับโอ้โหเป็นไงเริ่มหล่อไหมทุกคนจากทรงเดิมที่ดูไม่ได้ของเรานี่เป็นไงโอ้โหดูดีดูหล่อดูเท่นี่เป็นไงพี่เขาบอกว่าถ้าผมยาวข้างหน้ายาวกว่านี้หน่อยนะโอ้โหเท่เลยเท่โอปป้ากว่านี้เลยนะเกาหลีกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่อันนี้ก็ถูกใจผมมากนะถูกใจมากนี่ครับไม่คิดว่าผมจะเป็นโอป้าได้ขนาดนี้นะทุยนะครับพูดติดติดขัดขัดแล้วตอนนี้นะครับนี่เท่ละสินี่เป็นไงจะเสร็จนะครับ จะเสร็จแล้วนะนี่ครับ เมื่อเราได้ทรงที่ต้องการแล้วก็สเปรย์ฉีดเข้าไปหน่อยนี่ครับฉีดเข้าไปหน่อยเพื่อความให้มันเซ็ตตัวนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าออกไปข้างนอกจะเจอลมเจออะไรไหมนะครับพี่เขาบอกว่าการฉีดสเปรย์เนี่ยก็ช่วยในให้มันแข็งอยู่นานอีกทีหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็ฉีดเข้าไปเป็นตามซอกนะครับไม่ได้ฉีดแบบผิวเผินนะฉีดเข้าไปตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาฉีดก็พยายามฉีดให้มันไกลๆนะอย่าไปฉีดแช่ใกล้ๆนะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นไงอันนี้พี่เขาเซตให้ดูหล่อเวลานี่มาแอคอาร์ตนิดหนึ่งเห็นไหมด้านซ้ายด้านขวาของเรา 30% นะครับให้มันแสกไปทางนี้ 30 นะครับด้านขวาของเราด้านซ้ายของเราด้านขวา 30% นะครับส่วนด้านซ้ายอีก 70% นี่ครับแล้วก็ปล่อยให้มันตกมาแอคอาร์ตนี่โหหล่อว่ะเท่คนบ้าอะไรมียาลดความหล่อหรือเปล่าเนี่ยเอามากินสัก 2-3 เม็ดหน่อยนี่ครับถ้าความหล่อมันแบ่งกันได้ผมก็อยากแบ่งออกสัก 99.99% นะคนอะไรมันจะมาหล่อมาเท่ขนาดนี้ดูดิแอคอาร์ตอีกแล้วจากนั้นก็ถูกใจมากนี่ครับชมช่างหน่อยถูกใจมากเป็นไงพี่เขาบอกว่ามาดูกระจกด้านหลังมาดูด้านหลังหน่อยโอ้โหอย่าเพิ่งนี่ครับเสร็จเรียบร้อยไปจากนั้นเอ๊ะอันนี้รอจ่ายตังค์นะครับรอจ่ายตังค์ก็ถ่ายอีกนิดหน่อยแอคอาร์ตอีกแล้วคนอะไรเท่เลยอย่าลืมนะครับใครสนใจก็ตามไปที่ร้านเพชรบิวตี้ซาลอนนะครับอยู่แถวสามย่านนะทุกคนนะผมไปที่นี่นะครับก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะเดี๋ยวก็เห็นเขามันถูกใจอ่ะตัดแล้วถูกใจก็เลยแอคอาร์ตนะครับนี่ครับเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้นี่ครับก่อนกลับบ้านก็แอคอาร์ตนะครับใส่แว่นหน่อยนึงเท่ครับไปแล้วครับบ๊ายบายนี่ครับเดินทางกลับบ้านนี่ครับออกจากร้านไปด้วยความเท่ของเราว้าวนี่ครับถ่ายกับป้ายร้านหน่อยนี่ไปแล้วนี่ครับไปดูกันอันนี้เช้าวันต่อมานะก็มาเซตเองเป็นไงนี่เป็นไงเซตเองนะอีกวันหนึ่งนะนี่เซตเองแล้วก็ก่อนไปทำงานก็แอคอาร์ตอีกแล้วโอ้โหเปิดเพลงใส่เต้นรอนี่ไงก็เท่เนี่ยก็เท่โอ้โหโอป้าสุดๆคนบ้าหล่อจริงๆเลยนะใครสนใจตามไปที่ร้าน search ได้เลยนะเพชรบิวตี้ซาลอนกดหัวใจกดถูกใจให้ผมด้วยนะ